นาน ก็มีปัญหากันไปแล้ว แล้วก็ไหนจะเรื่องที่ไปปาลูกดอกใส่นักเตะเยาวชนอีก ปาลูกดอกแหลมๆอ่ะ
มันเต็มไหมเนี่ย
มันใช่เรื่องไหมอ่ะ
ล่าสุดเห็นลูกตอกส้นสุดขั้นเทพเขายังอ่ะโอ้โห สุดยอด
สุดยอดค่ะประมาณว่ากะว่าจะเข้าแน่นอนตอกส้นเข้าไปเป็นไงละออกแถมโดนเอาโค้ชให้ออกปุ๊บโมโหอีกโมโหโค้ชอีก
ครับผม เลอะเทอะ บาโลเตลลี่ฮะ
แล้วก็ถุยน้ำลายอีกโอ้โหเรียกว่าเกรียน
สมน้ำหน้า
ขั้นเทพจริงๆ
ทำไมหนูเป็นคนดีอะหนูขี้สงสารอะ
ครับ ทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนขี้สงสารคนไงหนูไม่ชอบสมน้ำหน้าใคร
หนูไม่ได้สงสารหรอกพี่ว่าหนูเหล่รถเขาอยู่แหละ นะพี่ว่าหนูเหล่รถเขาอยู่แหละ
หนูก็ว่างั้นนะพี่
หนูประกาศหารถตรงนี้เลย โอ้โหตายแล้ว โอ้น้องส้ม
ไม่อายเลยอะไม่อาย
ไม่ได้ประกาศหารถค่ะประกาศหาคนซื้อรถให้
โอ้โหตายครับ
ประกาศกันตรงนี้เลยนะคะ
ดีฮะ
อ่ะเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่า
ไปประกาศแล้วคนนี้ก็ได้เผื่อจะได้รถ
คนนี้ชัวร์คนนี้ชัวร์
โรนัลโด นะคะ
เพราะคนนี้นี่หล่อด้วยแล้วก็เจ้าชู้ด้วย
ฮะ
ค่ะครบเลย
คนนี้นะคะคือ
คริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโดค่ะซูเปอร์สตาร์นักเตะของทีมเรอัลมาดริดค่ะออกรายเจ้าชู้เลสาวผมบลอนด์อุ้ยเราหรือเปล่าวันนี้เราก็ผมบลอนด์
ค่ะ อะไรอะป้า
โอ้ยอย่าเลยอายุก็ใกล้เคียงหน้าเท่ากันเลยนะ
เป็นไรป้า
ซึ่งเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขากำลังซ้อมฟุตบอลกันอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่าแฟนของเพื่อนเดินเข้ามาในสนามซ้อมแล้วดูสายตาแห่งความเจ้าชู้
ค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ
ค่ะ
เรดาร์ของเขานี่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นไงฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นครับก็ทางกุนซือ
จ่ามูนะพี่มูของเรา
นะฮะ เดินเข้ามาเลยครับ
พี่มูเดินมาเลย
เดินเข้ามานี่คือไม่ได้มาห้ามปรามนะฮะ
เปล่านะ
เดินเข้ามากระซิบอยู่ข้างหู
ว่า
เอ้ยคนนี้เฮียขอคนนี้เฮียขอ
ขอภาษา
แล้วสังเกตอาการของโรนัลโด ฮะ
ค่ะ
พอได้ยินบอกว่าคนนี้เฮียขอปุ๊บนี่โรนัลโดถึงก็ปล่อยกรากออกมาบอกเฮียเอาไปเลยผมมีเยอะแล้ว เนี่ย ต้องเข้ามากระซิบนี่ฮะต้องปล่อยกรากอ่ะ
แต่หนูว่าถ้ามีคนสวยๆเดินมาเอาจริงพี่แจ็คมองปะ
มองสิครับ
เป็นหนูหนูก็มีคนหล่อเดินมาหนูก็ต้องหันไปเฮ้ยหน้าตาดีเนาะอย่างงี
ธรรมดาธรรมดาเขาเรียกว่าเป็นอาหารตา
้
คือเขาก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
คือ
ซามี่เคดิรา
ซามี่ ค่ะ
มีอีกไม่ใช่หรอ
ฮะ
ไม่ได้มีอีกหรอ
มีอะไร
อะไร
ใคร
ไม่ใช่แฟนของโรนัลโดอ่ะ
อ๋อเขามีอยู่แล้วเป็นนางแบบไง
อาริยาซาอิกหาชื่ออาริยา
เป็นนางแบบสวย
แล้วก็สวยด้วยหุ่นดี
สวยสวย
ค่ะ
เซ็กซี่โหครบเลย
แต่ธรรมดาแหละ
perfect อะ perfect อะ
ครบคือครบอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่พอใจอีกอ่ะ
เขายังไม่พอใจหรอกคือเขาเป็นเหมือนม้าคะนองศึกไง
ก็ยังเหละ ไปทั่ว
โอ้ยเปรียบได้แบบ
สุดยอดเหมือนวัวกระทิงอ่ะพร้อมที่จะพุ่งชนสิ่งกีดขวางตลอดเวลา
สุดยอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอด
ซึ่งสาวเมื่อกี้เขาชื่อว่าเลน่าเกอร์เก้เป็นแฟนของสามีแหละ
ใช่
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดก็ยังจะเหล่นะ
ก่อนหน้านี้ก็มี
แต่ยังไม่เซ็กซี่
ข่าวเฉาเยอะนะโรนัลโดนะ
เยอะค่ะ
ปาตี้นู่นนี่นั่นนู้น
เฮะ
เยอะแยะเลย
นิดนึง
อะไรหนาก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะอ่ะมาต่อกันที่เรื่อง
ต่อมาค่ะเป็นข่าวของเราค่ะ
ค่ะ
ข่าวนี้รู้สึกว่าสะเทือนใจมากๆนะคะแฟนบอลเคราะห์ร้ายหล่นจากอัฒจันทร์สูงกว่า3
ค่ะ
เมตรค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ดีใจนะคะขณะที่ทีมโปรดของเขาเนี่ยได้ประตูสำคัญช่วงเกมศึก DFB โพคาลค่ะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
อือหือ
ทำไมอ่ะ
อะไรคะ
อ๋อ เป็นห่วงใช่ไหม
อะไรคะเป็นอะไรกันคะเป็นอะไรกันคะอยู่ดีมาจุกจิกอะไรกันหลังไมค์คะ
อะไรล่ะ ก็เห็นฟังข่าวอยู่
แหม
โอเคโอเค
ภาพไม่เข้าไหนมาจุกจิกกัน
ฮะ
จุกจิกจุกจิกอ่ะต่อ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 
จบเข้าเรื่องเข้าเรื่องพอได้ประตูปุ๊บ
ค่ะ
คนนี้ดีใจจัด
อ่ะ
ดีใจเสร็จนะดูภาพที่วงไว้นะคะคุณผู้ชม
หุย
ปึ๊บ3 เมตรตกลงมาเอาหัวดิ่งลงมาค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เขาบอกว่าในข่าวเขาบอกว่าเสียชีวิตเลยนะเพราะว่าหน้าของเขาเนี่ยกระแทกพื้นเพราะ
โอ้โห
ค่ะ
ว่าสูงกว่า10ฟุตหรือว่าเกือบ3เมตรนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะคือคนที่เห็นแถวนั้นก็บอกว่าน่าจะตายไปเลยบางคนก็บอกว่าอาจจะบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าหน้านี่ลงมากระแทกแรง
ครับ
เป็นหนูหนูว่าคอหักแล้วอะ
มาก ก็
คงจมูกหักก่อนอะ
ครับ
จริงๆ3 เมตรมันไม่ได้สูงมากนะคะถ้ากระโดดเอาขาลงมาปกติอาจจะเจ็บหน่อยแต่ว่าอันนี้เอาหัวลง
อืม อืม เสียชีวิตเลย
เสียชีวิตฮะยังไม่ทราบ
เขาคงดีใจแบบเฮ้แล้วเอาหน้าไงพี่แจ็คลองไหม
ไม่ใช่เท่คืออารมณ์ดีใจเกินเหตุ
ดีใจมากไป
คือกระโดดอะเพราะทีมได้แชมป์ไงได้แชมป์ปุ๊บเอ๊ะพวดลงมาตกหัวทิ่มตาย
อืม ตื่นเต้น อืม
ลองให้ดูสักหน่อยตรงนี้ได้ไหมคะ
อะไร
ลองไหมไม่แบบลองแบบ planking ไง
อะไร อะไร
planking planking
คำแรกเนี่ยควรจะหยุดได้แล้วนะอะไรเนี่ย ใครจะมาลองทำตาย
มาจบต่อกันที่เรื่องนี้นะปิดท้ายที่เรื่องเซ็กซี่กันดีกว่า
ค่ะ อืม
ชอบเลยสิ
ชอบอะสิ
ชอบมากเรื่องของสาวๆต้องคู่กับเรื่องของผมเอง
คราวที่แล้วเราเอาชุดนักฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
อืม ค่ะ
มาใส่บิกินี่แล้วก็มาเตะบอลถ่ายแบบให้ดู
อู
คราวนี้สาวๆเล่นบาสเกตบอล
้ โอ้ย
ไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่นี่
นี่ ว้าว
แม่เจ้า
คือสาวคนนี้นอกจากเซ็กซี่แล้วเนี่ยยังจะต้องสามารถมีความสามารถทางด้านการยัดห่วงด้วยนะสามารถ
ใช่ใช่
เล่นบาสเกตบอลเก่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีความสามารถนะแต่ละคนนี่สวยเซ็กซี่หุ่นดีดู
แต่หนูว่ามันแบบเซ็กซี่คือแบบมีกล้ามแบบ
อ้าวก็นักกีฬา
ก็มีกล้ามมันก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบไงคะ
ใช่ใช่ฝรั่งเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงมีกล้ามนิดๆเนี่ยดูเซ็กซี่
มันจะดูเซ็กซี่ หนูก็ว่างั้นเหมือนกัน
ดูเป็นแบบ sport girl ไง
ถูก
ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบตอนนี้เหี่ยวกันทั้งคู่เลย
ครับผม
อะไรเหี่ยวไปคนเดียว
เหี่ยวจริงๆพี่สังเกตเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้วล่ะ
เหี่ยวไปคนเดียวอย่ามา
ทำไมไม่มองหนูสองคนบ้างอะอารมณ์เสีย
อะไรกับออมอย่าให้ใส่ชุดแบบนี้อย่าให้ใส่
นี่คือแต่เขาก็รัดกุมเหมือนกันนะคือแบบ
หรอรัดกุมใช่ปะ
หมายความว่าทั้งแบบ
นี่คือรัดกุมของพี่ส้มใช่ปะ
ไม่คือข้างบนไม่เกี่ยวไงแต่ข้างล่างต้องพยายามไม่ให้หลุด
เอาประทานโทษถ้าเขาไม่รัดกุมเขาคงจะแก้ผ้าเล่นแหละฮะเขาก็ต้องรัดกุมสิฮะไม่กีฬาเลยครับ
ไม่ตอนแรกหนูจินตนาการว่าแบบคือข้างบนข้างล่างก็แค่กางเกงไม่มีอะไรมาดึงให้แบบอย่างนี้
จะเป็นแค่กางเกงกับบิกินี่
เฮ้ยแต่ชุดเซ็กซี่นะ
เซ็กซี่ค่ะ
ที่มันมีสายมาดึงไว้นะ
ชอบอยากจะฉีกอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอยากใส่บ้างอะสิ
บอกกันเนี่ยอาการเนี่ย
ฮะ
บอกกันเนี่ย
ใส่บ้างอะสิ
จะบ้าได้ไง
ก็ต้องรอดูกันเขาจะปิดฉากวันที่ปิดไปแล้วเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มี 4 ทีมเข้าไปชิงกันแล้วภาพที่เห็นนี่ก็เป็นไฮไลท์เอามาฝากกัน
คนดูเยอะนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่ดูเยอะแง่แล้วค่ะ
ค่ะ
ธรรมดาผู้ชายนั้น
และขึ้นชื่อ
เป็นผู้หญิงหนูก็ดูอ่ะหนูว่าหนูชอบ
หนูก็ชอบ
เซ็กซี่ครับ
ใช่
ดูผู้หญิงเซ็กซี่ก่อนที่จะจบเบรกนี้นะคะย้ำกันก่อน
ค่ะ
SMS 4221565 ส่งกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับผม
ค่ะ